ผักที่ได้
ผักที่ได้ผักได้
ใส่หมู แกงส้ม
ทำยังไงบ้างเอ่ยแกงส้มหน่อไม้ใส่หมู
ใส่หมู ใส่หน่อ ใส่หมู ใส่หมู ใส่ส้มน้ำ
แล้วก็ผลไม้ ภาคใต้มีอะไรบ้างเต็มเลย นี่ข้างๆเนี่ย
มังคุด ทุเรียน
ทุเรียนมังคุดแล้วอะไรอีก
มะพร้าว
โอเคภาคกลางอาหารค่ะ
ผัดผักบุ้งไฟแดงครับ
เป็นยังไงเอ่ย
มีผักบุ้งกระเทียมพริกน้ำมันหอยน้ำตาลผัดรวมกัน1 นาที ยกลงจากเตา ทานกับข้าวสดๆร้อนๆ
ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมาก ผลไม้ของภาคกลางมีอะไรบ้างคะ
ส้มบางเงาะ
คือผักสาร
อาหารที่เลือกคือ
ลาบหมู
ส่วนประกอบมี
หมู หัวหอมพริกน้ำปลามะนาวผักชีใบเลื่อยรสดี ผงชูรสน้ำตาล
ภาคอีสาน
ภาคอีสาน
อาหารค่ะ
ส้มตำบักหุ่งตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งอ่ะ
ส่วนประกอบมะละกอพริกน้ำตาลปลาร้ารสดี มะนาวน้ำปลาปู กุ้งแห้งถั่วลิสง
แปลเป็นภาษาอีสานค่ะ มีอะไรบ้าง
บักหุ่ง พริกน้ำตาล ปลาร้ารสดีบักเน่าน้ำปลา ปูกุ้งแห้งถั่ว ลิสง
โอเค อันนี้เรียกว่าตำอะไรคะตำปลาร้า
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งตำมันมีตำไทยตำปลาร้าใช่ไหมตำ
ตำไทยมันต้องมีประเทศ
ผลไม้บักสีดา
สีดา
เอาผลไม้ฝรั่งภาษาอีสานว่าไงนะโม
บักสีดาสีดา
แล้วก็บักอะไรอีก
บัก
บักเขียบ บักเขียบคืออะไรคะ
กระเจี๊ยบ
น้อยนะ